สวัสดีค่ะ แฟนเพจแม่บัวน้องจ๊อบ สวัสดีช่องแม่บัวน้องจ๊อบค่ะ
สวัสดีค่ะ ยายชื่อยายอรุณไคบุตร หรือว่าอ้อยไคบุตรจ้ะ ได้มาขายผลไม้
เออลงบัดนี้
แตงโมมะพร้าว
เอามือลง เออเอามือลง
ทับทิม แล้วก็มะละกอพวกลองกองอะไร เลี้ยงชีพไปวันๆหนึ่งพ่อยายก็แก่แล้ว 73 ปีแล้วคิดถึงลูกหลานเหลือเกิน
ติดต่อบ่ได้
ติดต่อก็ไม่ได้ จะโทรก็ไม่มีเบอร์ ไม่มีเบอร์ลูกหลานก็อยากจะไปเองก็ยายก็ไปไม่ได้ เพราะว่าแก่มากแล้ว กลัวจะเป็นวินเป็นอะไรอยู่คนเดียว เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ที่บ้านจ้ะ พ่อแม่ก็เสียหมดแล้ว ตั้งแต่ยายจากมายายก็อยากจะไปนะ คิดถึงน้องแอนเหลือเกิน
บอกชื่อ อยู่ น้องแอนน้องเพียงเว้าไปอยู่อำเภอใดอยู่หมู่บ้านใด
ยายอรุณก็อยู่อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร
ลานเจ้านะ
หลานนั้นอยู่ที่ราชบุรีจ้ะ อยู่ที่ตำบลเกาะพระพา อำเภอเมืองราชบุรีจ้ะ คิดถึงเหลือเกิน คิดถึงลูกหลานเหลือเกิน น้องออฟ น้องแอน น้องอะไรก็จำไม่ได้จ้ะ หลานน่ะ แล้วก็คิดถึงหลานน้องเอ แล้วก็คิดถึงไอ้อาแป๊ด อาวิง ป้าเปีย
อยู่
อยู่หรือเปล่าคะ
บ้านใด บ้านเขา
ตำบลเกาะพระพา อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีจ้า ยายอรุณก็อยู่อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร คิดถึงลูกหลานเหลือเกินนะ
อยากพบอยากเจอ
อยากจะพบอยากจะเจอเหลือเกิน แต่เบอร์โทรก็ไม่มี แล้วก็อยู่ตัวคนเดียว พ่อแม่ก็เสียหมดแล้ว แล้วก็มีพี่น้องเขาก็บ้านใครบ้านมัน ยายก็อยู่คนเดียว หาผักหาอะไรมาขายที่ตลาดถนนคนเดินจ้ะ ที่คุ้มเหนือ มาก็อำเภออากาศอำนวย ยายอยู่คนเดียว อยาก
มีใครรู้จักลูกหลานบอกให้หน่อย
มีใครรู้จักลูกหลานมั่ง ไอ้ลูกสาวก็ชื่อสุปานีปานีเอี่ยมกิจ แล้วก็หลานอีกคนก็น้องเอ แล้วก็อาก็มีอาวิง อาแป๊ด ป้าเปีย เดี๋ยวนี้ยายก็73แล้ว ยายอายุมากแล้ว ยายอยากไปอยู่ แต่ว่ามันเดินทางคนเดียว ก็จำได้อยู่ทางไป กลัวจะเป็นวินเป็นอะไร ก็เลย ขายของตามบ้านนี่แหละ ผัก ขายผัก ขายปลา ขายทุกอย่าง
ก็เลยอยากให้ใครรู้จักบอกลูกบอกหลานยายให้หน่อย
ใครรู้จักก็บอกลูกบอกหลานให้หน่อยนะคะ จะขอบพระคุณมากค่ะ เพราะว่ายายอยู่คนเดียวไม่ได้มีใครดูแลนะคะ อยู่ที่อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครอยู่ในตัวอำเภอเลยจ้ะ ติดกับ ถ้ามาก็ไม่ ก็มาก็เจอเลยบ้านนะ บ้านเลขที่50หมู่17อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครอยู่ตรงกับร้านทองเยาวราชนำโชคจ้า จะขอบพระคุณมากค่ะ
อืม อยากให้ลูกหลานมาหา
คิดถึงลูกหลานเหลือเกิน ไม่รู้ได้เหลนเท่าไหร่ คิดถึงน้องแอน น้องออฟ แล้วก็ น้องอีกคนหนึ่ง ยายก็จำไม่ได้ เพราะว่าไปนานแล้ว ไม่มีใครพาไป อยากไป ราชบุรีเหลือเกินนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ